สวัสดีค่ะ มาเล่นบ้านแม่เด้อ เคียร่า Guten Tag Guten Tag
Hallo.
มาหาหลานน้อย ตอนนี้ก็บ่ายโมง มากับแฟนกับลูกสาวสามีอุ้ย อุ้ยหมาน้อยรอแล้ว หลานน้อยรอแล้ว
Komische Frau ist wieder.
<laughs> เฮ้ยหลานน้อยรอแล้ว
Hast du auch extra hübsch gemacht, ne?
Hast du einen Bart?
Ein bisschen.
หนาวหนาวหนาว เล่นบ้านแม่ย่า บ้านเพิ่นก็สวย บ้านเพิ่นมีแต่หนังสวยๆ นี่ก็จะเป็นรถบ้านของน้องชาย มาดูบรรยากาศข้างๆ นี่ก็จะเป็นหญ้าบ้านหญ้า นี่ก็รถพ่อปู่ อากาศเย็น อากาศเย็น วันนี้วันอาทิตย์ เดี๋ยว ถ่ายดูให้ทางก่อน ดูทาง ขึ้น บรรยากาศ ก็จะเป็นอย่างนี้เงียบๆ เขาเจ้าจะอยู่กันแบบนี้ บ้านเมืองเขา น่าอยู่อยู่เด้ โอเค เข้าไปในบ้านแล้วแค่นี้ก่อนนะคะ